สวัสดีเหล่า player ทุกคนเลยนะครับผมนะ วันนี้ทางเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับ ได้ปล่อยข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปพูดเกี่ยวกับ อีเวนต์อะไรต่างๆ ที่มันเข้ามาในเกมนะครับผมนะ ขอเปิดอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เป็นรูปภาพจากแฟนเพจของผมเองนะครับผมก็ กิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับ เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับนะ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยผมก็จะทำคลิปนะครับผมก็มีหลายคนนะครับ ก็ไม่ได้ปิดอีเวนต์นี้นะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็ มันคุ้มตรงไอ้สมบัติ สองพันห้าร้อย นะเออมัน ได้จี้หน้ากากหวานนะครับ ตอนนั้นอ่ะก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็ขออธิบายก่อนนะครับผม ก็ไอฮาโลวีนครั้งที่แล้วเนี่ยคือมันกำหนดให้เป็นพลังงานม่วงนะครับ สองพันห้าร้อย นะ ซึ่งก็ตามที่ผมเขียนไว้ข้างบนเลยนะครับผม ปิดอีเวนต์ฮาโลวีน สามร้อยสามสิบคูณแปด สองพันหกร้อยสี่สิบ ไอ้สามร้อยสามสิบนี่ก็คือเพชรครับผมนะ คูณแปดก็คือแปดวันนะครับ กิจกรรมมีทั้งหมด สิบ วันนะครับผม มาจากการซื้อช็อกโกแลตม่วงนะครับ สี่ครั้งตามที่ผมเขียนนะ สามห้า หกห้า เก้าห้า แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ วันที่เก้าครับผมซื้อไปอีกสองครั้งนะครับผมแล้วก็รวมเป็น สองร้อยเจ็ด เจ็ด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เพชรนะครับผม บวกอีก สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ คืออะไร สามร้อยหกสิบ ก็คือตั๋วรายสัปดาห์นะครับ ตั๋วช็อกโกแลตรายสัปดาห์นะครับผมก็จะได้ไปอีก สามร้อยหกสิบ นะ ก็คูณ ไปอีกสามนะครับ ซื้อสามครั้งก็ หนึ่งพันแปดสิบ เพชร รวมทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เพชรครับผมนะสำหรับอีเวนต์นี้ซึ่งผมได้ทดลองโดยรหัสหลักแล้วก็รหัสรองนะครับผมก็ได้ฟักทองไป สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปแค่สุ่มนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำแล้วกัน แนะแนว แนะแนวหรือแนะนำดีนะ ก็เป็นการบอกอะว่าผมทำยังไงนะ ก็มีหลายคนทำไม่ได้นะ เอฟ ซี ผมก็เดี๋ยว จะเข้าสู่เนื้อหาไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าอีเวนต์นะครับผมนะ ทาง จี เอ็ม ครับได้ปล่อย skin ของฟุบุกิร่างน้ำแข็งมานะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ ราคาทั้งหมดนะครับ ผมได้ทำการคำนวณเครื่องคิดเลขเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าคุณอยากจะได้ skin ฟุบุกินะครับ คุณต้องซื้อถึงแพ็คเฉลิมฉลองถึงขั้นสี่เลยทีเดียวนะ ขั้นห้าดิ นะ ก็ถ้าใครสนใจก็จะเสียตังค์เพิ่มอีกก็จะเป็นเสื้อโค้ทฟุบุกินะครับผม แต่ถ้าสนใจแค่ skin ผมก็แนะนำเป็นแค่อันบนนะ ก็คุณจะเสียตังค์ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผม รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ถ้าซื้อใน iPhone ก็จะถูกลงนะครับผม ส่วนตัว สอง skin นี้ skin ชุดว่ายน้ำกับ skin ราชนีหิมะเนี่ย ถ้าให้ผมเลือกใช่ไหม ผมขอเอาเป็น skin ว่ายน้ำดีกว่าครับผมนะ เซ็กซี่กว่านะครับ แต่อันนี้ก็แลดูเป็น เอ่อ ไอไอเจ้าหญิงอะไรนั่นนะเจ้าหญิงหิมะนะไม่รู้ชื่อเหมือนกันลืมเราเข้าสู่เนื้อหาหลักดีกว่าครับนะเทศกาลหิมะครับผมนะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับ สำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยก็เป็นฮาโลวีนนะสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นฤดูกาลหิมะครับผม ก็หน้าตากดเข้าไปมันก็จะมีอยู่ห้าปุ่มนะภารกิจหิมะรถกระเช้าลานหิมะของสะสมครับของขวัญราชินี นะขอพูดเกี่ยวกับภารกิจหิมะก่อนละกัน ภารกิจหิมะเนี่ยก็ทำตามปกตินะน่าจะรู้ทุกคนนะครับก็ขอข้ามเลยละกันนะ ก็จะมีอันนี้แหละที่เพิ่มขึ้นมานะครับสเก็ตบอร์ดนะหลังจากใช้นะครับจะบวก drop หิมะนะครับบวกสองหน่วยนะก็ต้องลงผ่านด้วยนะครับสมมติว่าด่านนั้นให้สิบสองถ้าจะใช้อันนี้ก็จะบวกอีกสองเป็นการได้รับสิบสี่สเก็ตบอร์ดนะครับผม ก็สามารถใช้ได้แค่ห้าสนามนะก็คือเหมือนใช้ได้แค่ห้าครั้งอ่ะแต่มันแจกเยอะนะก็ใช้ใช้ใช้ไปเถอะนะ แล้วคุณครับนะการที่คุณเนี่ยใช้สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้พลังงานม่วงถึง สองพันห้าร้อย และไอ้ สองพันห้าร้อย เนี่ยผมเฉลี่ยแล้วนะ ผมขออ้างอิงจากด่านลานหิมะครับผม ช่องของ แข่งขั้นสูงนะใช้พลังงานต่อรอบครับผมใช้สิบสองหน่วยนะ ผมเอาไปหาแล้วนะคุณต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบ สามสิบรอบนะครับผมจึงถึง ประมาณนั้นอ่ะก็สามารถที่จะใช้พลังงานม่วงถึง สองพันห้าร้อย นะ ส่วนหิมะเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันจะ drop เท่าไหร่นะครับผม ก็แนะนำนะครับ แข่งขั้นต้นอ่ะขั้นสูงนะถ้าทีมคุณไหวเนี่ยผมแนะนำให้ลงด่านนี้แบบรัวๆไปเลยนะแต่ถ้าทีมไม่ไหวนะ ผมแนะนำเป็น Super Dark Side ครับ ก็ใช้พลังน้อยน้อย ใช้พลังงานน้อยกว่านะครับผมก็จะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนะครับแต่ถ้าเป็นขั้นสูงเนี่ย ก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบรอบนะโดยประมาณนะครับผม ก็อย่าลืมที่จะ ใช้สเก็ตบอร์ดจากไอ้มุมหน้าต่างตรงนี้ด้วย bonus item เนี่ยก็ใช้ใช้ใช้ไป นะมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปให้หมด นะครับผมก็ครั้งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบีดคิงกับฟุกเกานะก็ สองพันห้าร้อย นะครับก็อย่างที่ผมพูดได้พูดไปนะก็อย่าพลาดละกันอย่างน้อยก็อย่าพลาดอันเนี้ยกรอบรูปหิมะ ของ rare เออมันเป็นของ rare ยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ มาดูส่วนของรถกระเช้ากันดีกว่าครับ รถกระเช้าเนี่ยคือเหมือนแบบเหมือนลงด่านปกติอ่ะเหมือนลงด่านตามธรรมดาแต่มันเป็นแค่อีเวนต์เฉยๆอ่ะ ก็ลงไปถึงด่านที่ยี่สิบนะครับก็มันก็ จำกัดเฉยเลยนะก็ ของที่ drop นะครับก็จะมีเศษม่วงสำหรับฮีโร่ตัวนั้นที่เราต่อสู้ผ่านไปนะ สามารถดูได้จากการที่ผมต่อสู้เอาชนะ เออไอพวกเนี้ย เนี่ย E Ion Beat King ก็จะได้รับเศษโซ เศษบีดคิงนะครับ เศษดำนะคูณหนึ่งแล้วก็หิมะอีกสิบสองแล้วก็การ์ดรูปร่างครับสามวันนะ อืมตอนที่ผมเล่นมานะครับ ด่านที่ยี่สิบกับด่านสิบสามเนี่ยยากนะครับผมต้องมีทีมหนึ่งเนี่ยต้องอยู่ในระดับโหดนะระดับโหดในระดับหนึ่งอะไร โอเคเรามาดูเกี่ยวกับของเกลือดีกว่าครับ เกลือของขวัญราชินีนะ ก็สุ่มไปนะครับ คุ้มสุดก็เป็นอันนี้แหละนะ คุณไม่ต้องไปหวังขั้นทรงขั้นสองขั้นสามขั้นสี่หรอก แม่งยาก แต่ถามว่ามันให้คุ้มไหมก็จะมีอันนี้แหละตานักบวชนะ ก็จะไปอัพกาโร่นะครับผม ก็ไม่ควรพลาดนะ แต่ก็ใช้เยอะอยู่นะ ก็สุ่มไปมันจะออกหรือเปล่า ก็เท่านั้นแหละครับ คือใครได้ดูฮาโลวีนบ้างคือเกลือจัดเลย สุ่มเกลือของขวัญราชินีนี่ก็น่าจะไม่รอดนะ ก็มีเท่านี้แหละครับนะ แนวคิดก็ และนี่คือแนวคิดครับ ผมมีทั้งหมดสองแบบนะ คลิปนี้เนี่ยมันลงช้าครับ ผมเลยทำเป็นสองแบบนะ แบบที่หนึ่งครับนะ ดูซะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับผม ถ้าสมมติว่าเนี่ยคุณซื้อตามผมนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณซื้อตามผมไม่ทันแน่นอนครับผม คุณต้องซื้อเพิ่มสองครั้งครับ ไอ้สองครั้งนี่คือพลังงานม่วงนะ ก็คือว่าคุณต้องซื้อหกสิบคูณหกครั้งครับ ไอ้พลังงานม่วงช็อกโกแลตรายวันนะคุณต้องซื้อเพิ่มสองครั้งครับ เป็นหกครั้งนะ และเริ่มครับ เริ่มจากวันที่หกแบบผมนะ คุณก็เอาหกสิบครับ บวกกันไปจะเป็นสามร้อยหกสิบวันนะครับ ผมให้คุณซื้อหกครั้งเนี่ยประมาณสี่วันนะครับผมนะ มันจะเหลือสองวันนะครับ ก็ถ้าคุณซื้อไอ้สามร้อยหกสิบเนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับ เป็นแบบพลังงานม่วงนะ พลังงานม่วงหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อันนี้คือผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยนะ และอีกสองวันครับ คุณต้องซื้อเพิ่มครับ เป็นสี่ครั้งนะ ก็คือว่าจากหกวันเนี่ยนะ ก็ซื้อเพิ่มเป็นหกครั้ง ลบสี่วัน หกเหลือสอง อีกสองวันที่เหลือเนี่ยซื้อแค่สี่ครั้งพอครับ แล้วถ้าคุณซื้อสี่ครั้งเนี่ย คุณก็จะเอาไปคูณอีกสองนะครับผม ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบคูณสองเป็นสี่ร้อยแปดสิบครับ แล้วคุณก็เอาพลังงานม่วงที่คุณได้ลงไปอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวกอีกสี่ร้อยแปดสิบครับ มันก็จะเท่ากับว่าเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับผม และหาจากไหนอีกอ่ะ หาจากการที่คุณซื้อรายสัปดาห์ครับ ถ้าคุณไม่มีรายสัปดาห์เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณหนักแน่ คุณอาจจะต้องไปเพิ่มไอ้ช็อกโกแลตม่วงอ่ะ แล้วคุณจะเสียเป็นหมื่นผมบอกเลยนะ ก็ถ้าคุณซื้อรายสัปดาห์ครับ มันก็จะให้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ช็อกโกแลตม่วง ซื้อ สาม ครั้งครับ ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ แล้วคุณก็เอา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บวก สามร้อยหกสิบ บวกอีก อ้าว ไม่ต้องบวกกันดีกว่า คุณเอา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บวก สามร้อยหกสิบ ครับผม มันก็จะเป็น สองพันสองร้อยแปดสิบ นะครับผม แล้วก็ถามว่า สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยหาจากไหนใช่ไหมครับ ก็สามารถหาจากการที่เราทำ quest กิจกรรมรายวันที่มันให้พลังงาน สิบห้า หน่วย แล้วก็การที่เราไปต่อยไซตามะนะครับ เราก็จะได้พลังงานม่วงเพิ่มขึ้นนะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ คือการปล่อยเวลาครับนะ วันหนึ่งคุณอาจจะได้ หนึ่งร้อย สองร้อย นะ เออ บริหารดีๆนะครับผมนะ แต่ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณซื้อไม่ทันนะครับ คุณก็ซื้อเพิ่มซะ เสียเพชรเพิ่มอีกนะครับผม นะ ในการซื้อนะครับ ในแบบที่หนึ่งนะครับผมนะ คุณจะเสียเพชรทั้งหมดนะครับ รวมนะครับ หกพัน บวกนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่ผมยังไม่แน่นอนนะ คือเสีย เสียแน่นอนนะ คือ หกพัน บวกครับ นะ สามสิบห้า หกสิบห้า เก้าสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ร้อยแปดสิบห้า ไอ้ครั้งสุดท้ายผมไม่รู้ เนี่ยคุณแค่ซื้อแค่ห้า ห้าครั้งเนี่ยคุณเสียไปแล้ว ห้าร้อยห้า เพชรนะครับ แล้วครั้งที่หกเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเสียเท่าไหร่นะครับ ก็คือเกินแน่นอนอ่ะ หกพัน เพชรอ่ะนะ ไอ้ที่มันแพงครับ เพราะว่ามันแพงเพราะว่าคุณช้าครับผม ช้าไปสี่วันนะนะ เรามาดูแบบที่สองดีกว่าครับ แบบที่สองก็คือแบบพวกที่แบบทำอีเวนต์แบบไอ้วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกเนี่ยก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก เนี่ยไอ้วันที่หกเนี่ยคุณก็ซื้อตามปกติของคุณไปอาจจะซื้อเพิ่มเป็นสองครั้งอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณซื้อตามผมนะครับนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีช็อกโกแลตม่วงนะครับนะ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ บวกอีกสามสามสอง ก็จะเป็น ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ กว่านะ แต่ก็ นะ ผมขอเริ่มที่ หกร้อย แล้วกันนะครับนะ สำหรับวันที่หก ในแบบที่สองครับนะ ก็ซื้อนะครับ สี่ครั้งนะครับผม ก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ คูณหก ก็คือ หก วันรวดเลยนะครับ เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวกอีก หกร้อย ไอ้ หกร้อย ของผมก็คืออันที่ผมได้โชว์ไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือผมลงไปแล้ว สี่ วันไง ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวก หกร้อย ครับ แล้วก็บวกอีก สามร้อยหกสิบ นะ ไอ้ สามร้อยหกสิบ เนี่ยก็คือพลังงานรายสัปดาห์ครับผม ก็จะเสียทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ เพชรนะครับ แล้วถ้าเราเอามารวมกันครับผม หนึ่งพันสี่สิบ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวก หกร้อย บวกอีก สามพันหกร้อย ครับ ไอ้ สามร้อยหกสิบ ก็จะรวมทั้งหมดครับ เป็น สองพันสี่ร้อย นะ แล้วก็อีก หนึ่งร้อย นะครับ ผมว่ายังไงก็น่าจะหาได้อยู่แล้วนะ อีกร้อยหนึ่งอ่ะ ก็หากันเองแล้วกันนะครับผมนะ ก็รวมเพชรนะครับ ไม่เกิน สี่พัน นะ ก็หลังไอเหมือนก็เหมือนแบบไออีเวนต์ฮาโลวีนอ่ะ ไม่เกินนะครับ สี่พัน เผลอๆถ้าทำตามผมเป๊ะเนี่ยอาจจะเป็น สามพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ตามที่ผมได้ระบุไว้นะครับผม ก็นั่นแหละครับ แนวคิดนะ เดี๋ยวผมจะส่งทั้ง ถ้าคุณดูไม่ทันคุณก็กอคลิปเอาเองแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลงใน Discord แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับผมนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมนะ ก็นั่นแหละครับหนึ่ง Subscribe ของทุกคนนะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนผมแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีกับฤดูหิมะนะ ขอให้ได้แล้วกันนะ ขอให้ได้ ขอให้รวย